อ้าว มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าไอ้สัสก็กราบสวัสดีครับพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้เราได้ challenge จากน้องคนหนึ่งใน YouTube นะว่าพี่ลองออกรองเท้าตีไวดาบพี่แล้วก็ดาบแดงดาบแดงดาบแดงและดาบแดงหน่อยนะซึ่งมีถึงด้วยกันทั้ง4เล่มเลยทีเดียวซึ่งเกมนี้มาจบก่อนผมน่าจะได้แค่3เล่มนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะเล่นได้หรือเปล่าไปดูกันเลยโอเค let's go now
การกลับมาของข้า
แบงค์คอนมันไม่โง่ตีหรอกเจมส์เชื่อกู
เดี๋ยวกูจะไปฆ่าฟอร์เรนให้ดู เอาพี่ไปกันเลยวะ ไปกันเลยพี่
เอาแม่งเลยว่าเจม
ต้องเอาเรากิน รอ
ว่าน่าจะไปหามึงเลยนะ No name no rice
ดู พี่ เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ เนี่ยมึงก็มาดิไอ้สัสเอาดิเอาดิ ตายนะตายนะไม่กลับตายนะ ไม่กลับตายนะ อลินนักล่า first blood เจมแก๊กมาแล้วแก๊กมาแล้ว ถอยเลย โยโย่ จ่าเอ๋ตัวเองไอ้สัตว์ว่ากูไม่เห็นเหรอ ไอ้เหี้ยยกไม่โดนว่ะ
โอ้ยแสบท้อง
มันแสบท้องเลยเหรอวะ
กินเร็วไปหน่อย
บนโคตรเยอะเลยวะ
รับ
ทำท่าจะหนีว่ะแล้วก็เข้ามันนี่มอสมันเอาระเบิดมามอส
อ้าวชิบ
โอ้ย เอาดิ
หาย โอ้ย
มอส
โอ้ยขอบคุณ
มันยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
โอ้พี่
สวย
เหมือนจะดีนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้
ฟอร์เรนเหรอวะ
An ally has been defeated.
ไอ้ เหี้ย
ผมไม่มี skill ตัวมันมันเตียนไม่น่าปล่อยมันโดดเลยอะ
ใครไม่แบน
เปิดโปรไอ้เหี้ยกูตายปะเนี่ย เอ้ยโอ้โหเอาวะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
โอ้
หมอดึงเข้ามา
An ally has been defeated.
สวยพี่ พี่สวยพี่
Enemy has been defeated.
พี่สวยพี่
เฮ้ยแจ็คว่ะแจ็คว่ะไอ้เหี้ยแจ็คพิกเกอร์ว่ะ
จะตายแล้วพี่พี่สวย สวยพี่
ไอสัตว์เอ้ยกูไม่รู้จะหลบยังไง
เร็วๆนะวิ่ง เฮ้ยจะตายป่ะ มันยังไม่กลับนะน่ะ
กูไม่รู้จะหลบ โอ้
เฮ้ยมันยังไม่กลับเหรอวะยังไม่กลับเหรอวะ
เนี่ย อยู่แถวนั้นแหละอยู่ป่าแถวนั้นแหละ
กูเปิดโปรรัวๆ
ทางเข้าวง นี่แถวนี้
โอ้โหพ้องตายเหี้ยเอ้ยไม่เปิดโปรวะ เอาดิเอาดิรีบเคลียร์ดิ
โอ้ยวางผิดอันวะ
ไม่เป็นไรน้อง เจมส์บน
แลกไปเลย
โอ้
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอากลางก็ได้เอากลางก็ได้มึงจับฟอร์เรนดิพี่จับฟอร์เรนเออ เปิดโปรต่อเนื่องเพื่อนเก็บเลือด
Been defeated.
ตายวะ
Tower has been destroyed.
โอ้โห
เกือบกูตายโอ้สองป้อมเลยจ้ะ
เอากลางเอากลางหน่อยเอากลางหน่อย
แม่งเสียสองเอาไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยดิพวกเหี้ยดิ
อย่างคุ้ม
Has destroyed a
มาดิเจมมาดิ
Been destroyed.
ครับ
มันคุ้มไหมเนี่ย
พี่เอาไว้น้องจับมาน้องจับมา
ไม่อยากจับแท้ง
จับเลย
Destroyed a tower.
โหแค่นี้ซอยตามหลังอยู่มึงจะให้กูจับแท้ง
พี่เอามันเอามัน
มึงก็ไปเดินให้มัน ดึงอยู่เรื่อย
ทำไมวะแล้วมันจะเป็นยังไงวะมันเป็นไงวะ พี่พอเล่นมามึงกี่วิมีจับ
กูเลิกกันให้มึงแล้วไอ้สัตว์
20 วิ
นานไปละ
มาดิมาดิ
ยังไม่มีจับเด้อ12 วิ
มาดิมาดิเข้าไปเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปเล่นเข้าไป เหี้ยฟ้าร้องอย่างดัง เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ย มึงจับหยังตัวน่ะน้อน้อง
โอ้ย
อมสิน้องอมให้มันสุดดี
กูไปละ
โอ้บักขำ
ไปละจ้า
กูก็เพิ่มเกาะให้ก็เห็นตีพอกูอมหมดก็บอกว่ามึงอมทำเหี้ยอะไรกูรู้สเต็ปมึงแม่
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมอทอสเจาะเกาะวะมันดูคลิปกูมาหรือเปล่าวะ
มอ
หวัดดีมอทอด ลาก้อย
You have defeated an enemy.
มันจะตายย้อนไปละนั้น ไม่ตายจ้อย จับไม่ถึง
เฮ้ยฟอร์เรนว่ะ
เฮ้ย แกเข้าอ่ะ
เหี้ยแล้ว ไอ้สัส
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แม่งเอ้ยโอ้โหนิดเดียวคลิปตีคลิปตีตีมัน โอ้ไม่ตาย พี่มีจับปะ
10 วิ10 วิ
โอเค อ้าว มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าไอ้สัสกูดาบแดงว่ะ
นี่แครี่จะตายวะเนี่ย มันจะมาวาร์ปอะไรตรงนี้วะ
เฮ้ยเรียบร้อยเอเคเอาวะเอาวะเซฟไมค์อะไรวะถอยมาดิ
เอาพี่ เอ๊ะ ถอยทำไมวะฆ่าดิวะ
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะมึงจะปล่อยกูไกลๆก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ย
ปล่อยมันทิ้งไกลๆก็บ่ได้เนาะ
จบแล้วชีวิต
มาพอเรียนมา
กูมีเกิด
โอ้แก๊กไม่ตายว่ะ
เฮ้ยได้ปะ
อ๋อ
โอ้โห
เอ้ยเรียบร้อยอ๋อ
พี่มา
พี่ถอยพี่ไม่ดีแล้วพี่ไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว หาย
เฮ้ยล้ำว่ะ มาดิเจมเอากูไปสิ
มาแล้ว
เปิดโปร อย่าเจมึงไม่มี damage ฆ่ามัน ไหว
กูฆ่าได้นะเมื่อกี้นะมึงไม่บอกว่าอย่า
อ๋อโอเคเพื่อนมึงโหดมาก เฮียนี่กูเดินผ่านมาตายแล้ว
กูไม่ให้มึงหรอกไอ้เหี้ยกลับมากิฟกู
เดี๋ยวนี้เอา
นี่ กูไม่ให้มึง
แม่ของแม่กันทั้งทีมว่ะเอาวะ
เฮ้ย
นั่นเลยไม่เกี่ยว
พี่ไม่ใช่ เฮ้ยพี่เหี้ยต้องจบแล้ว พี่ ถอยมา
เตรียมพูดกันด้วย ทำไมมึงไม่ทำเหี้ยอะไรสัก
ไปเพื่อน
แป๊บนึงกูรีเลือดก่อนถอย
ทีวะ
ไปเลย
มาไอ้เหี้ย แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับฟอร์เรนมาไอ้เหี้ย
ถอยมา
เตรียมเพื่อน
รอแป๊บรอแป๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่
ฟอร์เรนตายว่ะ
ตายหาไหมคะ
แล้วมึงก็ต้องตาย แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
เรียบร้อยมึงอ่ะเรียบร้อย
เออ
มึงอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วกูตายไงไอ้เหี้ย
เก้าวิ เอาอันนี้ก่อน
เคลียร์ล่างก่อน
เดี๋ยวอยู่ในพุ่มนี้ อยู่พุ่มนี้
ต่อไปนี้ขอจริงจังเลยนะไม่อยากแพ้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แครี่วะ
ใจเย็นนะกูเคลียร์ล่างก่อน
ไปวะ
Tower.
โอ้ยเมตตามว่ะไอ้แครี่
สวนปะมอส ได้ตัวหนึ่ง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวังโดนดึง
เจมส์กันไว้กันไว้เดี๋ยวกูล่อให้ฟอร์เรนวาร์ปกลับบ้าน
แม่งจะตายแล้ววะ
ยังครับครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวังระวังถอยก่อนถอยก่อนฟอร์เรน ulti แล้วนะ
พี่ระวังโดนดึง
เจมเอาดิกูจะเข้า carry
ได้เนี่ย
เจมมึงอมใคร carry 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 ก่อน ตาย
ใครว่าที่เดินไปทางขวาอะ
ไม่รู้
เฮ้ยจบดิวะเพื่อนจบดิวะเพื่อน
พอเล่นเฮ้ย
ถอยก่อนก็ได้ไม่ไหวไอ้เหี้ยตายมั้งสลีมึง เหี้ยมึงตาย
โอ้เนี่ยตาย
พี่กี่วิไม่จับพี่กี่วิไม่จับ
ไอ้สลิมอ่ะ นู่นนู่นเอาเม็ดดิ
โอ้ฟิกเกอร์อีก เน่ๆกูจับเน่
ปล่อยเลยก็ได้
โอ้กูเปิดโปรเลยว่ะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่ สวยสวย
เฮ้ยรับมอนหน่อย เปิดโปร
เอ้ยเน่ๆพอเล่นข้างหลังกู
โอ้เฮียฟิกเกอร์ เออป๊อปปี้มึงรอกูด้วยเฮียอย่าเพิ่งไป
ถ่ายมา
ฉันรู้เลย
เฮีย ชิบหายแล้วเฮียโดนตันอย่างนาน
เฮ้ยล่างนะฟอร์เรนมันเคลียร์ล่างอยู่อ่ะ
หัวพอเรียนไปดิ
โอเค
เปิดโปร ตาย เย็ดเคเอาว่ะจับว่ะ
โอ้เล่นตัวนี้แต่นานก็จบแล้วนะ
เออ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ allain ดาบแดง4เล่มนะจะบอก4เล่มได้ไหมได้แค่3เล่มครึ่งเองก็ถามว่ามันแรงหรือเปล่าผมบอกว่าออกแค่เล่มเดียวก็พอครับที่เหลือเป็นออกพวกคิพวกอะไรมาดีกว่าเพราะอเลนมันไม่เหมือนแบบมาลอดไอรีที่แบบ ฟันทีเดียวอย่างเนี้ยต้องการ damage จบในทีเดียวแต่อันนี้แบบมันฟันรัวๆไงโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
มาแก้ตัวใหม่
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อเลยครับขอบคุณครับ
พอแล้วเหรอ มา